บทที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม จบด้วยตัวเอง เมื่อ Very High ตั้งชื่อ ทักษะ ของพวกเขาว่าลืมความรักพวกเขาหมายความตามตัวอักษร ด้วยความก้าวหน้าของผู้อาวุโสระดับสูงคนนี้เขาต้องอยู่ใกล้มากที่จะระงับอารมณ์ทั้งหมดในตัวเองได้ อะไรที่อาจทำให้ชนชั้นสูงที่มาถึงระดับนั้นอารมณ์เสียได้หานซึ่งเงินไม่ได้พัฒนาศิลปะเจโนให้มีความเชี่ยวชาญระดับสูงเช่นนี้เขาจึงไม่เข้าใจว่าผู้อาวุโสสูงคนนั้นคิดอะไรอยู่ ดังนั้นเขาจึงต้องเสี่ยงกับการวางยาพิษด้วยการตั้งใจสำรวจจิตตา เขาจำเป็นต้องปล่อยตัวเอง และดำดิ่งสู่ความเศร้า เขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะต่อสู้กับจิตใจที่เศร้าหมองดังนั้นเขาจึงได้สัมผัสกับอารมณ์เท่านั้น ตอนนี้เขาปล่อยให้ตัวเองไป และปล่อยให้จิตใจของเขาว่างลงในจิตใจที่เศร้าหมองอย่างไรก็ตามเขาสามารถเข้าใจมันได้ในระดับที่ลึกขึ้น แต่ราคาที่เขาต้องจ่ายเพื่อความเข้าใจนั้นค่อนข้างน่ากลัว ในช่วงเวลาสั้นๆแรงกระตุ้นในการฆ่าตัวตายได้ส่งผ่านหานเซินหกครั้งถ้าครั้งนี้ฉันไม่ทำสำเร็จฉันกลัวว่าจะต้องฆ่าตัวตายจริงๆหานเซินคิดกับตัวเอง แต่เขาไม่รีรอ เขายอมทิ้งร่างกาย และปล่อยให้เจตจำนงอันน่าเศร้าเข้าครอบงำเขา ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Very High หลายคนได้กระตุ้นให้เกิดรอยตา และส่วนใหญ่เริ่มเหมือนหานเซินพวกเขาเลือกที่จะต่อสู้กับความเศร้าที่ท่วมท้น ทุกคนรู้ดีว่าการประสบภาวะซึมเศร้าในระดับนั้นเป็นเรื่องอันตราย อารมณ์แห่งความโศกเศร้าไหลลึกเกินไป และใครก็ตามที่ได้รับประสบการณ์นี้มานานเกินไปมีโอกาสสูงที่จะฆ่าตัวตาย แม้ว่าใครบางคนเต็มใจที่จะปล่อยตัวเองไป และเรียนรู้ทุกสิ่งที่ทำได้เกี่ยวกับจิตใจที่เศร้าหมอง แต่ก็มีข้อจำกัดเมื่อพวกเขารู้สึกว่าเจตจำนงของพวกเขาอ่อนแอลง และความคิดที่จะฆ่าตัวตายเริ่มออกมาอย่างเต็มกำลังพวกเขาก็จะหยุดพยายาม Very High ที่ศึกษา Very High Sense นั้นฉลาดกว่า แทนที่จะเห็นจุดจบทางอารมณ์ข้างหน้าพวกเขาจะกดดันจนจบ พวกเขาจะหาวิธีอื่นเพื่อออกจากความมืดมิดทางอารมณ์ แต่หานเซินต่างออกไป เขาเป็นคนดื้อรั้นมาก และไม่มีทางให้เขาถอย เขาไม่เหมือน Very High ที่ศึกษา Very High Sense แม้ว่าพวกเขาจะไม่ดำเนินการต่อ แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะหลบหนีโดยมีความเสียหายเพียงเล็กน้อยที่เกิดขึ้น ตอนนี้หานเซินจะต้องเดินบนเส้นทาง แม้ว่าเขาจะต่อสู้เพื่อชีวิตของเขา กับทุกช่วงเวลาที่ผ่านไปเขาก็ต้องเข้าใจจิตใจที่แท้จริงของผู้อาวุโส Very High จิตใจที่เศร้าหมองจมลึกลงไปในจิตใจของเขาเอง หานเซินเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆ หานเซินไม่เคยคิดว่าจะมีทะเลแห่งความเศร้าที่บริสุทธิ์เช่นนี้อยู่ในจักรวาล ไม่ใช่ความเกลียดชังตนเอง หรือเกลียดชังทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ แต่มันเป็นความเศร้าที่เหมือนความเมตตามากกว่าเมื่อความตระหนักนั้นฉายผ่านความคิดของหานเซินเขาก็สะดุ้งด้วยความประหลาดใจ ความเมตตาสำหรับความเศร้า เขาไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อน แต่ในขณะนี้เขารู้สึกได้อย่างแท้จริง ร่างกายของเขาถูกครอบงำด้วยความเศร้าโศกนี่คือน้ำตาสุดท้ายที่ฉันจะหลั่งในจักรวาลนี้ในความเศร้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด หานเซินได้ยินเสียงที่มาจากความว่างเปล่า เสียงนั่นมีชีวิตชีวา เกินจะบรรยาย เมื่อเขาได้ยินมันหน้าอกของหานเซินก็เจ็บลึกกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ เขาอยากจะล้มลงกับพื้นและร้องไห้ แต่เขารู้ว่าน้ำตาเลือดของเขาแทบจะแห้ง และเขาไม่สามารถร้องไห้ได้อีกต่อไป หลังจากได้ยินเสียงที่ว่างเปล่าในสมองหานเซินก็ยิ่งรู้สึกเศร้า นี่เป็นความเศร้าที่แตกต่างจากที่เขาเคยรู้สึกมาก่อน ความเศร้านี้ยังทำให้เขารู้สึกหมดหนทางและโดดเดี่ยว ในวินาทีต่อมาหัวใจของหานเซินก็เต็มไปด้วยความกลัว นั่นเป็นเพราะเขาค้นพบว่าความเศร้าของเขาไม่ได้มาจากเครื่องหมาย Very High Eye มันมาจากตัวเขาเอง มันเป็นอารมณ์ที่ทำให้เป็นอัมพาต และมันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไป รู้สึกเหมือนไม่มีจุดหมายในการใช้ชีวิต เขาไม่สามารถรอที่จะฆ่าตัวตาย หานเซินค่อยๆตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เขาไม่สามารถควบคุมมันได้ เขารู้สึกสิ้นหวัง และโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ เขายกมือขึ้นช้าๆพร้อมที่จะทุบกะโหลกของตัวเอง และฆ่าตัวตาย ผู้สูงศักดิ์หลายสิบคนรวมตัวกัน ใกล้กำแพงโบราณทำให้เห็นว่าความโศกเศร้าที่หานเซินกำลังต่อสู้ได้ทวีความรุนแรงขึ้น พวกเขารู้ว่ามันเป็นสัญญาณที่ไม่ดี หลี่เคอเอ๋อและเอ็กซ์คลูซีฟก็มีรูปร่างหยาบเช่นกันไม่นะ หานเซินเลิกต่อต้านแล้ว จิตใจที่เศร้าหมองเข้าครอบงำร่างกายของเขาแล้วการแสดงออกของลุงเก้า กลายเป็นสระเอเย่เขาไม่จำเป็นต้องพูดแบบนั้นคนอื่นๆสามารถบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเอ็กซ์คลูซีฟจะเชื่อในตัวเขามากขนาดนี้เขาจะยอมแพ้เร็วๆนี้ผู้สูงมากกล่าวด้วยความโกรธคุณต้องพิจารณาว่าเขาเป็นเพียงคนนอกเท่านั้นใครบางคนพูดพร้อมกับถอนหายใจ ผู้ที่ฝึกฝนทักษะระดับสูงมากอย่างเงียบๆมองไปที่หานซึ่งเงินและเอ็กซ์คลูซีฟพวกเขารอเวลาที่จะมาถึงลุงก้าวเตรียมพร้อมแล้วเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะยกเลิกสัญญาของหลี่เคอร์และเอ็กซ์คลูซีฟกับหานซึ่งเงินเขาอยากให้พวกเขาบาดเจ็บมากกว่าเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นานสิ่งที่ทุกคนคาดหวังก็เกิดขึ้นในที่สุดหานซึ่งเงินยกมือขึ้นและขยับมันเข้าใกล้ศีรษะของเขาทุกคนสามารถบอกได้ว่าเขาต้องการฆ่าตัวตายเนื่องจากอิทธิพลของจิตใจที่เศร้าหมองเกือบจะในเวลาเดียวกันหลี่เคอเอ๋อและเอ็กซ์คลูซีฟยกมือขึ้นเหมือนที่หานซึ่งเงินพวกเขาแตะหน้าผากใบหน้าของพวกเขาไร้ความหวังลุงคนที่ก้าวส่ายหัวเขารู้ว่าพวกเขามาถึงจุดที่ไม่มีวันหวนกลับไม่มีเหตุผลที่จะต้องรออีกต่อไปหานเซินกำลังจะตายส่วนหลี่เคอเอ๋อและเอ็กซ์คลูซีฟจะต้องได้รับการช่วยชีวิตเวรี่ไฮไม่ได้มีประชากรจำนวนมากมีเพียงไม่กี่ร้อยคนเท่านั้นพวกเขาขาดคนสองคนไปไม่ได้ลุงเก้ายกมือขึ้นและเรียกพลังที่เขาจำเป็นต้องใช้ในการปลดสัญญาที่ผูกมัดหลี่เคอเอ๋อและเอ็กซ์คลูซีฟกับหานซึ่งเงินอย่างจริงจังจากนั้นเขาก็ก้มหัวไปด้านข้างและมองไปที่หานซึ่งเงินทุกคนต่างรอคอยลุงเก้าเพื่อช่วยชีวิตเอ็กซ์คลูซีฟและหลี่เคอร์พวกเขาทั้งหมดมองไปที่เขาและพวกเขาสังเกตเห็นการแสดงออกที่แปลกประหลาดของเขาทันทีเมื่ออพวกเขามองตามการจ้องของเขาพวกเขาก็รู้ได้อย่างรวดเร็วว่าลุงก้าวกำลังจ้องมองหานซึ่งเงินและหานเซินดูแตกต่างจากที่เขาเคยเห็นมาก่อนเล็กน้อยหานซึ่งเงินยกมือขึ้นเพื่อฆ่าตัวตายและใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์แห่งความตายตอนนี้คุณสมบัติของเขาแสดงให้เห็นว่าเขาถูกขังอยู่ในการต่อสู้ภายใน มือของเขาหยุดกลางคัน เขาไม่ได้หลงตัวเอง มีบางอย่างรบกวนการแสดงออกของเขา เอ็กซ์คลูซีฟ และหลี่เคอเอ๋อได้รับผลกระทบจากอารมณ์ของหานซิงเงิน มือของพวกเขาก็หยุดลงกลางอากาศ พวกเขาทั้งหมดถูกแช่แข็งพร้อมกับใบหน้าที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งอย่างดิ้นรนอยู่ลุงเก้าบ่นพึมพำกับตัวเองลุงเก้าหยุดลังเลใจ ไม่ว่าหนอนไหมจะดิ้นรนแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของจิตใจที่เศร้าหมองนั้นได้ เขากำลังจะตายไม่ว่ายังไงก็ตาม รีบตัดการเชื่อมต่อสัญญาที่ผูกมัดเขา หลี่เคอเอ๋อ และเอ็กซ์คลูซีฟใช่ ความตายของเขาเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ รีบทำให้เรื่องทั้งหมดนี้จบลง ฮัก เอ็กซ์คลูซีฟ และหลี่เคอเอ๋อ ประสบกับการฆ่าตัวตายของเขา ผ่านการเชื่อมต่อของพวกเขามันจะเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมาก สำหรับพวกเขา มันจะสร้างความเสียหายมากมาย ให้กับจิตใจของพวกเขาขณะที่ทุกคนคุยกันเรื่องนี้จู่ๆหานซิงเงินก็เกิดเรื่องแปลกขึ้น บทที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ พระสูตร ซิกฟอร์เกต สัญญาณของการต่อสู้ทั้งหมดหายไปจากใบหน้าของหานซิงเงิน แต่จะถูกแทนที่ด้วยความสงบและความสงบ มือที่คุกคามของเขาลดลง สิ่งที่ผิดปกติที่สุดเกี่ยวกับความสงบของเขาคือการปรากฏตัวที่น่ากลัวของเขา เมื่อผู้สูงศักดิ์รู้สึกถึงการปรากฏตัวนั้น ความหนาวเย็นก็ผ่านเข้ามาในหัวใจของพวกเขา เกือบจะในเวลาเดียวกันใบหน้าที่ เอ็กซ์คลูซีฟ และหลี่เคอเอ๋อ ก็ผ่อนคลายลงเช่นกัน ร่างกายของพวกเขาจำลองการเคลื่อนไหวของหานเซินโดยลดมือลงจากท่าทางที่คุกคามก่อนหน้านี้ทำไมมันดูคุ้นเคยจัง การปรากฏตัวครั้งนี้หนึ่งใน Very High พึมพำด้วยการมองที่ห่างไกลไม่ใช่แค่คุ้นเคยการปรากฏตัวนี้ให้ความรู้สึกเหมือนเป็น Very High Sense ทำไมร่างกายของหานเซินถึงมี Very High Sense อีก คนถาม Very High สะดุดขณะที่เขาจะพูด มันไม่ใช่ Very High Sense ลุงเก้ากำลังจ้องมองหานซิงเงินที่ไม่อาจยังรู้ได้แม้ว่าจะคล้ายกัน แต่ก็ไม่ใช่ Very High Sense มันต้องเป็นศิลปะเจโนที่เป็นแขนงหนึ่งของ Very High Sense ศิลปะแบบเจโน ที่เป็นการถ่ายจาก Very High Sense กลุ่มที่ Very High มองไปที่ลุงเก้า พวกเขาไม่ได้ตกใจเพียงแค่สับสน ศิลปะเจโนจำนวนมากได้รับมาจาก Very High Sense รวมถึงปราสาทนภา ไม่มีอะไรแปลกเกินไปเกี่ยวกับแนวคิดของศิลปะเจโน นอกจากสิ่งที่แปลกก็คือแม้จะมีความรู้และประสบการณ์โดยรวมของพวกเขา แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าศิลปะเจโนตัวไหนที่ลุงเก้าพูดถึงใบหน้าของลุงเก้าดูขัดแย้งกัน เขาจ้องไปที่หานซึ่งเงื่อนสักพักและพูดต่อไปว่าถ้าฉันเดาถูกการปรากฏตัวนี้คือพระสูตร Six for Get มันถูกสร้างขึ้นโดยอัลฟาของเราเมื่อทุกคนได้ยินสิ่งนี้ขากรรไกรก็อ้าออกตลอดการรวมตัวแม้แต่ผู้ที่ฝึกฝน Very High Sense ก็ไม่สามารถทำให้ใจสงบได้อัลฟาที่ลุงเก้าพูดถึงคือผู้อาวุโสสูงสุดผู้ซึ่งทิ้งภาพวาดไว้ข้างหลังบนกำแพงโบราณศิลปะเจโนที่มีชื่อเสียงที่สุดของเขาคือพระสูตร Six for Get ซึ่งมาจาก Very High Sense พระสูตร Six for Get ของอัลฟาสูญหายไปแล้วใช่หรือไม่หานเซินจะมีพระสูตรพระสูตร Six for Get ได้อย่างไรเขา Very High คนหนึ่งเริ่มกล่าวมันเหมือนกับว่าเขาคิดอะไรบางอย่างที่น่าหัวเราะเกินกว่าจะทำต่อไปเขามองไปที่ภาพวาดบนกำแพงโบราณและพูดว่าตอนนี้พระสูตร Six for Get พระคัมภีร์ซ่อนอยู่ที่นี่ในกำแพงโบราณหรือไม่ข้อเสนอแนะนี้ได้รับการตอบสนองด้วยความกังขาดังก้องหลังจากนั้นหานเซินก็เป็นเพียงคนนอกเขาไม่เคยศึกษา Very High Sense มาก่อนและอัจฉริยะที่สูงมากหลายคนไม่สามารถมองเห็นอะไรพิเศษเกี่ยวกับกำแพงโบราณได้ Very High หลายคนไม่สามารถยอมรับได้ว่าหานเซินซึ่งเป็นเพียงคนนอกสามารถเรียนรู้พระสูตร Six for Get ผ่านกำแพงโบราณได้อย่างไรก็ตามความจริงของเรื่องนั้นอยู่ตรงหน้าพวกเขาพวกเขาต้องเชื่อร่างกายของหานซิ่งเงินแสดงออกมาอย่างชัดเจนซึ่งให้ความรู้สึกเหมือนมี Very High Sense เมื่อพิจารณาถึงทุกสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นพระสูตร Six for Get ไม่ใช่แค่หานเซินด้วยแม้กระทั่ง Exclusive และหลี่เคอเอ๋อก็ให้การแสดงตนเช่นเดียวกันเห็นได้ชัดว่าพวกเขารู้สึกได้ถึงสิ่งที่หานเซินรู้สึกพวกเขาได้รับความรู้ที่เขาได้รับโดยได้รับพระสูตร Six for Get อันลึกลับผ่านทางเขา Six for Get สร้างขึ้นโดยผู้อาวุโส Very High แต่มันไม่ได้ถูกส่งต่อกันมาหลายชั่วอายุคนเหมือนศิลปะเจโนทั่วไป ไม่มีใครในยุคสูงสุดที่รู้ว่ามันเป็นศิลปะเจโนประเภทใด หลังจากที่อัลฟาสร้างพระสูตร Six for Get เขาได้พูดถึงเรื่องนี้เป็นเวลานาน แต่ไม่มีใครเคยเห็นเขาใช้มัน จากนั้นอัลฟาก็ตรงไปที่ห้องโถงเจโน เขาไม่ได้บันทึกอะไรเกี่ยวกับพระสูตร Six for Get เพื่อให้ Very High คนอื่นได้ศึกษา ดังนั้นจึงไม่มีใครเคยฝึกพระสูตร Six for Get มาก่อน แต่หลังจากที่เขาสร้างพระสูตร Six for Get การปรากฏตัวของอัลฟานั้นแตกต่างจากการปรากฏตัวของ Very High ที่ฝึกฝนทักษะ Very High Sense สิ่งนี้ถูกบันทึกไว้ในบันทึกประวัติศาสตร์ของ Very High ลุงเก้าคุ้นเคยกับบันทึกเหล่านั้นเป็นอย่างดี และเขาก็มาถึงทฤษฎีของเขาโดยอาศัยสิ่งที่เขาสัมผัสได้จากหานซิ่งเงินนั่นคือวิธีที่เขาระบุพลังต่อหน้าเขาว่าเป็นของพระสูตร Six for Get การตัดสินของลุงเก้านั่นถูกต้องการปรากฏตัวของหานเซินคือพระสูตร Six for Get เพราะยังสุดโต่งทำให้หยินเมื่อสิ่งต่างๆถึงจุดสูงสุดก็มักจะเกิดความเสียหายเมื่อจิตใจเศร้าหมองถูกผลักไปถึงขีดจำกัดหานเซินก็เกือบตกอยู่ในห้วงแห่งความตายแต่เขาไม่เคยสูญเสียศรัทธาของเขา เขายึดมั่นในเจตจำนงเล็กน้อยสร้างสมดุลให้ตัวเองผ่านความเหงาและต่อสู้กับความตายที่ตามหาเขา จู่ๆหานเซินก็รู้สึกถึงความเศร้าที่จะดังขึ้นพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้ความเศร้าดูเหมือนจะละลายและสิ่งที่เข้ามาแทนที่มันคือความรู้สึกสงบเงียบไม่ต่างจากน้ำเมื่อความคิดนั้นเปลี่ยนไปเจตจำนงของหานซิงเงินก็ไม่ได้รับผลกระทบจาก Very High Eye อีกต่อไปการควบคุมร่างกายของตัวเองกลับคืนมาเขามองงอออกไปจากเครื่องหมาย Very High Eye และมองข้ามกำแพงโบราณที่อยู่ใกล้เขา ตอนนี้หานซิงเงินเห็นสัญลักษณ์นามธรรมของสิ่งที่พวกมันเป็น พวกเขาไม่ได้ดูเป็นนามธรรมหรือเหนือจริงอีกต่อไป เหมือนกับว่าเขาได้เห็นชายร่างสูง ผมสีขาว นั่งไขว่ห้าง และปล่อยท่าทางแปลกๆสัญลักษณ์ดวงตาเป็นจุดเริ่มต้น และเขาทำตามจังหวะเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมราวกับว่าเขากำลังดูบทแนะนำโดยไม่มีเสียง ไม่มีเสียง และคำอธิบายใดๆแต่ด้วยเหตุผลบางประการหานซิ่งเงินสามารถเรียนรู้ได้มากมายเพียงแค่ดูภาพวาด ความหมายของงานศิลปะถูกป้อนเข้าไปในสมองของหานซิ่งเงินราวกับว่าเขาเคยเห็นภาพวาดมาแล้วหนึ่งแสนครั้ง หานซิ่งเงินจ้องมองไปที่กำแพงโบราณแบ่งตามส่วน เขาตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อมองไปไกลๆภาพวาดบนผนังเป็นศิลปะเจโนที่ลึกลับมาก ในไม่ช้าเขาก็รู้ว่าศิลปะเจโนนี้ดีกว่าทักษะมีดหรือเทคนิคการเจาะที่เขาเคยเรียนมา ยิ่งหานเซินเห็นเขาก็ตกใจมากขึ้น และยิ่งเขาตกใจมากเท่าไหร่ความตื่นเต้นของเขาก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น แม้แต่ Under the Sky ก็ยังน้อยกว่าศิลปะเจโนที่เขากำลังเรียนอยู่ แต่หานเซินรู้สึกได้เช่นกันว่าศิลปะเจโนและ Under the Sky แต่ละคนมีความสามารถพิเศษบางอย่าง รู้สึกเหมือนมาจากต้นกำเนิดเดียวกัน แต่ได้รับการพัฒนาไปในทิศทางที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง หานเซินหมกมุ่นอยู่กับการศึกษาพระสูตร Six for Get โดยที่เขาไม่ได้สังเกตเห็นความสูงส่งรอบตัวเขา ผู้สังเกตการณ์ทุกคนเบิกตากว้าง และจ้องมองไปที่หานเซินหลี่เคอเอ๋อและเอ็กซ์คลูซีฟด้วยท่าทางไม่เชื่อ ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจอิจฉาริษยา และมีอารมณ์มากมาย หานเซินศึกษาภาพนี้ไปเรื่อยๆการปรากฏตัวของพระสูตร Six for Get ของเขาก็หนักขึ้น ใครๆก็บอกว่าหานเซินกำลังเรียนรู้ความลับของอัลฟา เขาได้เปิดความลึกลับของภาพวาดของกำแพงโบราณ เช่นเดียวกับที่ลุงเก้ากล่าวว่าเขาต้องเรียนรู้พระสูตร Six for Get อย่างแน่นอน และหลี่เคอเอ๋อและ Exclusive ก็ต้องเรียนรู้พระสูตร Six for Get ของหานเซินเช่นกัน ในขณะที่ความรู้ของหานเซินขยายตัวและลึกซึ้งขึ้น แต่พระสูตร Six for Get ของเด็กผู้หญิงก็มีความสำคัญเช่นกัน Very High หลายคนเชื่อว่าการลงมติของ Exclusive ในการรักษาสัญญากับหานเซินนั้นเป็นความคิดที่โง่เขลา แต่ตอนนี้พวกเขาอิจฉาเธอมากเกินไป หากสัญญาของ Exclusive ถูกทำลายอย่างแท้จริงเธอจะไม่ได้แบ่งปันการค้นพบ Six for Get ของหานซิงเงินนั่นจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของพวกเขา มันคงเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ แม้ว่า Exclusive และหลี่เคอเอ๋อได้รับทั้งพระสูตร Six for Get แต่ชนชั้นสูง Very High ก็ยังพบว่าตัวเองจ้องมองหานเซินทำไมคนนอกได้เรียนรู้ความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของ Very High และเป็นความลับที่คนของพวกเขาเองล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วนในการเปิดเผย และยิ่งไปกว่านั้นความลับนั้นเกี่ยวข้องกับ Very High Sense ความรู้สึกที่พวกเขารู้สึกเมื่อมองไปที่หานเซินนั้นยากที่จะอธิบายได้